พี่ ดูอะไรอยู่อีกแล้วเนี่ย โอ้โห วันๆไม่ทำการทำงานไม่ทำอะไรเลย เอาแต่ทำอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยทำไมถึงได้เป็นคนที่ขี้เกียจขนาดเนี้ย
ขี้เกียจขนาดเนี้ย
พี่เนี่ยนะขี้เกียจ ขี้เกียจตรงไหน
อยากรู้ว่าขี้เกียจตรงไหน ตามไปดูกันค่ะ พี่ไดตื่นได้แล้ว ตลอดเลย พี่ได พี่ไดถ้าไม่ตื่นรอบนี้ฝึกเอาน้ำสาดแล้วนะ
เฮ้ยสดชื่นจ้ะ
เฮ้ย พี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
พี่ไดไปกินข้าวกัน
ฮะ
ไปกินข้าวกัน
ไม่ไปอ่ะไปเลย
ทำไมอ่ะ
พี่ยังไม่หิวอ่ะถ้าพี่หิวเดี๋ยวพี่ก็หาอะไรในบ้านกินเองอ่ะ
ได้
โอ้ยหิวอ่ะ โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ หรอ อ้าว โอ้ยไม่รับอีก กินอะไรดี เอาติดกลับมาติดคอ เอามาติดคอ น้ำ โอ้ขี้เกียจไม่เอา เอาติดคอเอาไหวแล้วเอาบ๊ายบาย ฉันตายดีกว่าดีกว่า
ดูเอานะคะทุกคน คนอะไร ยอมตายเพราะความขี้เกียจ คนอะไร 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 คนอะไร
ตัวอะไรแบ๊แบ๊ตัวอะไรแบ๊แบ๊
คนอะไร คนอะไร ติดตามซีรีส์เรื่องขี้ๆของพวกเรา Around the Dale ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
ไอ
ย อย่าลืม
ตัวใจใจใจ ตัวตัวใจใจตัวตัวจะวิ่งแต่ตัวเอาว่าดูดูด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าทีนี้ตัว ว่าไปก่อนนะจ๊ะ บอกเจ้ามาดู มา แต่เพื่อว่ามาไอ้ตัวใจที่ตัวเยอะ แต่ไม่โอยนะจ๊ะ
อยากให้เดลถ่ายคลิปอะไรก็เขียนมาเลยนะครับ
ไม่ปีเลย
<laughs> โอเค เย้